ก็หลังจากหมดหน้านาแล้วนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ลงปลูกพืชเสริมกัน บางพื้นที่ก็ทำนาปลัง แต่ในหลายๆพื้นที่ก็เริ่มลงปลูกมันสำปะหลังกันแล้ว เพราะมันสำปะหลังช่วงนี้ราคากำลังดี พี่ต้นเป็นเกษตรกรยุคใหม่ ที่มีการปลูกพืชหลากหลาย ซึ่งหลังจากเรียนจบก็มุ่งมั่นทำการเกษตร โดยทำการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชไปตามฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง ยูคาลิปตัส และหลายๆอย่าง ตลอดจนมาถึงมันสำปะหลัง ซึ่งพี่ต้นได้ปลูกเป็นระยะเวลา 3 ปีแล้ว
ชื่อต้นครับผมกิติจันทรครับตรงนี้ ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์ชลบุรีครับ เรียนจบอะครับผมแล้วก็มาซื้อที่ทางนี้ครับผม ก็เลยได้มีอาชีพทางนี้ มันที่มันว่างอยู่อะครับพี่ถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรอะครับก็เลย ทำให้มันเกิดประโยชน์ในพื้นที่เริ่มต้นจากแรกเริ่มเลยที่มาอยู่ก็ปลูกฝรั่งแป้นสีทองก่อนครับ แล้วก็พอผ่านไประยะเวลาหนึ่งมันก็เหมือนกับหมดอายุมันนะครับหมดรอบมัน แล้วก็เลยมาปลูกยูคาลิป ครับ พอหมดรอบมันอีกทีนึงทีนี้ก็เพิ่งมาเริ่มสนใจปลูกมันนะครับ สัก3 ปีที่แล้ว
ส่วนในเรื่องวิธีการปลูกนั้น พี่ต้นเริ่มที่จะทำการไถเตรียมดินและตากดินประมาณ 10 วัน 2 รอบ เพื่อกำจัดเชื้อรา เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดิน รวมถึงพวกไข่แมลง หนอน เพลี้ย โดยทำการใส่ปุ๋ยคอก พวกขี้ไก่ เพื่อเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ทำการโรยแล้วไถกบ จากนั้นจึงทำการยกร่อง โดยวิธีการยกร่องแบบแถวคู่
ไถ2 รอบครับผมแล้วก็ยกร่องปลูกก็เขาจัดการให้อะครับเว้นตากสัก10 วัน2 อาทิตย์ บางทีก็จะใส่พวกขี้ไก่อัดเม็ดนะครับโรยแล้วก็ให้เขาไถแล้วก็ยกร่องปลูกให้เสร็จเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้ว10 ไร่เนี่ยครับเขาเหมา10 ไร่เนี่ยประมาณ 8,000 ถึง 10,000
ปัญหาส่วนใหญ่ของพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง ถ้าเป็นที่ลุ่มเมื่อมีฝนตก น้ำขัง หัวมันจะเน่า เป็นเชื้อรา ต้องทำการยกร่องให้สูง
เคยได้เยอะสุด11 เดือนมันเตี้ยมันเน่าครับผมคิดว่าที่ผมมันแฉะเราอายุการปลูกเนี่ยมันน้อยกว่าชาวบ้านถ้าพืชเราสมบูรณ์ โอกาสที่เราจะได้ผลผลิตมันจะเยอะกว่าโดยที่เวลาน้อยกว่าคนอื่น
ในเรื่องของการเตรียมท่อนพันธุ์ พี่ต้นเล่าให้เราฟังว่า จะใช้ท่อนพันธุ์ชุบน้ำยาเร่งราก เช่นตรึม ในอัตรา 50 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร และยาป้องกันเชื้อรา เช่น ฟังกี้ โดยการเทผสมกัน แล้วทำการแช่ท่อนพันธุ์ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นจึงทำการปลูกโดยการปักชำ
ก็ชุบยาครับชุบ ตึม พักหนึ่งครับแล้วก็แช่ก่อนจะปลูกครับเช้าเขาจะมายกคนสับเขาจะสับแช่เขาจะปลูกให้ประมาณ 50-60 เซนนะครับ
ในเรื่องของการบำรุงส่วนใหญ่พี่ต้นจะไม่ค่อยใช้ปุ๋ยทางดิน ก็คือเน้นฮอร์โมนอย่างเดียว
พอแตกใบ2 อาทิตย์มันก็แตกแล้วผมก็จะฉีดตึมกับชัวร์แล้ว ผมจะฉีด7 วันหรือ10 วันผมขุดแล้วผมจะถ่ายรูปเดือนละครั้งเอาไม้บรรทัดวัดไว้เท่านี้เท่านี้
มันสำปะหลัง หัวมันจะเยอะหรือจะน้อยขึ้นอยู่กับปมรากที่โคนต้น ถ้าแตกรากโดยรอบมีหน่อรากเยอะนั่นหมายถึงหัวมันจะดกซึ่งองค์ประกอบหลักของการจะทำให้หัวมันมีปมรากเยอะหัวมันใหญ่และดกก็จะขึ้นอยู่กับการดูแลการเอาใจใส่ ในช่วง3 เดือนแรกมันสำปะหลังจะลงหัวเท่าข้อมือถ้าต้องการหัวมันโตหัวมันใหญ่ พี่ต้นบอกว่าต้องรีบทำการบำรุง ให้หัวใหญ่ เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้ง
ใช้บิ๊คเอ็มกับชัวร์ครับฉีดทุก10 วันผมจะฉีดทุก10อย่างช้าก็ห่างกัน2 อาทิตย์ก็มันก็ใหญ่ดีครับขุดเทียบทุกเดือนนะต้นเดียวกันเนี่ยขุดทุกเดือนดู
พอมันอายุได้ 10-11 เดือนก็ถึงเวลาขุดมันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วโดยพื้นที่ปลูก10 ไร่พี่ต้นเก็บผลผลิตได้9 ตันต่อไร่
ถือว่าดีนะถือว่าดีมากค่าใช้จ่าย10 ไร่ก็เหลือ 6-7 หมื่นนะครับ10 ไร่หักแล้วน่าจะถึง 8-9 ตันอายุไม่ถึง11 เดือน
นอกจากนี้พี่ต้นยังฝากทิ้งท้ายไว้ว่าทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีความมุ่งมั่นหมั่นศึกษาหาความรู้สม่ำเสมอหาสายพันธุ์ใหม่ๆมาทดลองเพื่อปลูกและก็ให้เหมาะสมกับพื้นที่และจงทำตัวไม่ให้เป็นน้ำเต็มแก้ว ศึกษาหาความรู้สม่ำเสมอ